ส่งงานครับ Civic FC เครื่องพันแปดนะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปรตั้งวาล์วสองพันห้านะครับ แล้วก็เพิ่มมีแบบ กล่องหลักนะฮะ ก็ คันนี้ล้อสิบแปดท่อคู่นะฮะ เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะจ๊ะ โอเค ก็แตกต่างชัดเจนนะฮะ FC มีเรื่องลิ้นหลี่นะครับ จัดการให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ Civic FC นะครับ เครื่องพันแปดล้อสิบแปดท่อคู่นะฮะ เจอรถตัดหน้าครับ น้ำมัน อี ยี่สิบนะฮะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ